ในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบโล่เชิดชูเกียรติให้กับศิลปินพื้นบ้านอีสานผู้มีผลงานดีเด่นด้านศิลปะวัฒนธรรมนะครับโดยท่าน รองศาสตราจารย์จิรพันธ์ห้วยแสงอธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์จะเป็นผู้ มอบโล่ เชิดชูเกียรติให้กับศิลปินพื้นบ้านอีสานนะครับผู้ที่มีผลงานดีเด่นด้านศิลปะวัฒนธรรมนะครับวันนี้3ท่านด้วยกันนะครับ ท่านที่2นะครับเรียนเชิญนางสมัยทรัพย์สิงห์ครับหมอลำพิศมัยเพชรลมโชย นางเอกหมอลำชื่อดัง นะครับกับบทบาทนะครับที่ฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองกับนางไอ่นะครับกับบทบาทนางไอ่ ที่วันนี้ยังเป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็จดจำของ พี่น้องชาวกาฬสินธุ์เองนะครับหรือว่าพี่น้องชาวอีสานเลยก็ว่าได้สำหรับคุณแม่
ครับผม
พิศมัยเพชรลมโชยนะครับ
พี่ศักดิ์ครับหลังจากนี้เราก็จะได้รับชม VTR ที่แสดงถึงผลงาน
ใช่แล้ว ครับ
นะครับของทั้ง3ท่านนะครับ
ครับแล้วเราค่อยเข้าสู่ช่วงของการเสวนานะครับ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณแม่พิศมัยเพชรลมโชยหน่อยครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านต่อไปนะครับนางละไมเชิดละออนะครับคุณแม่หมอลำชไมพรรุ่งนภา ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแม่ด้วยครับ นี่คือบรมครูแห่งหมอลำทำนองกาฬสินธุ์นะครับ
วันนี้ต้องแสดงความยินดีนะครับกับครูทั้ง3ท่านนะครับที่ ท่านเป็น ผู้ที่ทำให้มรดกศิลปวัฒนธรรมอีสานเรายังคงอยู่นะครับและก็ท่านได้สร้างลูกศิษย์ลูกหานะครับที่จะนำมาสืบทอดนะครับวัฒนธรรมของเราเหล่านี้ต่อไป ให้ยั่งยืนครับ